สวัสดีค่ะยายปาจ้าวันนี้ยายปาพามา ชมต้นเขียวส้มเขียวหวานเนาะพี่น้องดูดกดกลูกย้ายใหญ่พี่น้อง ปาดเถอะ ลูกใหญ่คักใหญ่เน นะแต่ยังไม่แก่เลยจ้ะพี่น้อง นะนี่ ส้มเขียวหวานจ้า ลูกสวยๆงามๆพี่น้อง ดูดกคักดกเน ยายปาพามาชม นี่ต้นนี้ต้นนึงพี่น้องดกดกปาด ส้มเขียวหวานจ้ะพี่น้อง ดกแท้ดกว่าดู สงสัยหลังปีใหม่อะพี่น้อง จะดีกินนะดู ต้นแก่แล้วเด้อพี่น้องเนี่ย แต่ลูกยังโอเคยังสวยอยู่ด้วยนี่พี่น้อง นะ ดู นี่ เป็นพวงๆเลยค่ะ เห็นป่ะค่ะ เนี่ย ส้มเขียวหวานด้วยจ้ะไม่ใช่มะนาวด้วยค่ะพี่น้อง นี่ มัน ดกดกปาดเถอะพี่น้อง ดกคักดกเน ส้มเขียวหวานส้มเขียวหวานค่ะ ลูกดก ลูกสวยๆดกดก ดู นี่ บ่มีใบเลย มีแต่ลูก โอ้ ส้มเขียวหวาน แก้ว ลูกแก้ว หมายายปลาพี่น้อง นะไม่ชื่อแก้ว นะ นะ ส้มเขียวหวาน ดูดกดกดกเป็นพวงเลยค่ะส้มเขียวหวานโอ้ยพี่น้องดกคักดกแน่ พามาเที่ยวชมสวนเนาะ ส้มเขียวหวานนะคะ เนี่ยนะคะมีมะนาวด้วยนะปลูกแซมเนาะนะคะมะนาวปลูกแซมนะ ส้มเขียวหวาน ลูกน้องยายปลา ลูกน้องยายปลา เดินตามขางิกงักงิกงัก ดกมาค่ะพี่น้องดู ดกคักดกแน่ส้มเขียวหวานจ้ะ ยายปลาพาชม พาชม ดูนะพี่น้อง มันดกจนกิ่งเนี่ยกิ่งย่อยลงมาเลยค่ะ ส้มเขียวหวาน สวนยายเพนตาเต็มนะ พี่สาวยายปาเองจ้า ดกดก น้อง จะถ่ายให้เห็นเห็นโอ้ยดูนี่นี่นี่ ดกคักดกแน่ เหลืองแล้วนู่นนะนะ ส้มเขียวหวานค่ะ ดกเหลือเกิน ดกมากดกไม้